สวัสดีค่ะ พี่มินวัชรินยานะคะ ผู้สื่อสารธรรมะดีๆนะคะ จากเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรเทวา ท่านเทวดากายเพชรหรือองค์ท่านท้าวสมุทรเทวาเทเทวีนะคะ เทวดาสายพุทธนะคะ เทวดาสายวิปัสสนานะคะ เทวดาที่เน้นมาเพื่อนะคะ เอ่อ เขาเรียกว่าดลจิตดลใจอย่างมากๆนะคะ ให้ลูกหลานเนี่ยนะคะ เข้าพบเจอเอ่อพุทธแท้นะคะ พุทธแท้เนี่ยไม่ใช่ศาสนาของการขอพร แต่พุทธแท้เป็นเรื่องของอ่าภาวของการดำเนินไปสู่การพ้นทุกข์นะคะ การดำเนินไปสู่การพ้นทุกข์ ทุกข์ทั้งหมดเลยนะคะ มันมาจากการที่ยังต้องเกิดอยู่ มีเหตุปัจจัยให้ยังต้องเกิด พอเกิดมาปุ๊บก็มารับกรรม กรรมทำให้ลำบาก กรรมทำให้ขัดสนเรื่องเงินเรื่องทอง กรรมทำให้อยู่ยาก ดิ้นรนทำมาหากิน เนี่ย ตรงเนี้ยมันเป็นเพราะมีการเกิดนะคะ พุทธแท้มุ่งไปสู่การทำลายเหตุปัจจัยที่ทำให้เราเวียนว่ายตายเกิด ดังนั้นเนี่ยเทพมีหลายระดับ เทพมีหลายสาขามากมายนะคะ เทพบางองค์ก็ท่านยังไม่ได้ปฏิบัติวิปัสสนาอ่ะหรือหรือท่านปฏิบัติก็ตามแต่นะคะ แต่ท่านเขาเรียกว่าอะไรอะท่านช่วยคนหมู่มาก เพราะคนหมู่มากยังไม่ได้ปฏิบัติไง คนหมู่มากยังไม่ได้ปฏิบัติ ก็อาจจะมีความทุกข์ในระดับที่เหมือนกับถ้าถ้าพูดถึงจิตวิญญาณไม่ได้หมายถึงอายุในโลกโลกนะคะ จิตวิญญาณที่รู้ธรรมเนี่ยนะคะของมนุษย์อาจจะเป็นคนอายุ ห้าสิบ ปีนะคะ แต่จิตวิญญาณในเรื่องของธรรมะยังเด็กอยู่ยังเบบีอยู่ เขายังไม่รู้วิธีที่จะผลิตบุญหรือว่ารู้เรื่องการเกิดเหตุปัจจัยอะไรๆต่างๆนานายังไม่เอาอะเรื่องพวกเนี้ยนะคะ เขาต้องการแค่เรื่องง่ายๆนะคะ ไม่มีกินก็อยากจะขอปู่ขอย่าขอพ่อขอแม่ ขอผู้ที่รู้สึกว่ามีบุญมากกว่าตนเองนะคะ มาช่วยนะคะบันดาลให้อะไรเงี้ยนะ อันนั้นมันก็คือถ้าเราจะพูดเอาคำว่าศาสนาไปใส่มันก็คือเป็นศาสนาหนึ่ง เป็นลัทธิลัทธิหนึ่ง ลัทธิบูชาเทพเจ้าเพื่อขอพรขอโชคลาภเส้นไหว้ทำเทวตาพลีหรืออะไรศาสนาเหล่านี้ก็จะมีมาก่อนยุคพระพุทธพระพุทธเจ้าจะอุบัติอยู่แล้วนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดพูดถึงพระพุทธศาสนาเราจริงๆเลย แล้วรวมถึงเทวดาที่บรรลุธรรมแล้วรู้ธรรมแล้วเนี่ยท่านรู้ไงว่าคือคือท่านจะต้องนำพานะคะให้พวกเราค่อยๆออกจากความเชื่อเหล่านั้นนะคะ ความเชื่อเหล่านั้นเป็นความเชื่อที่ผิดนะคะคำว่าความเชื่อที่ผิดเนี่ยมันเขาเรียกว่าอะไร ถ้าพึ่งพาความเชื่อเหล่านั้นเป็นสรณะเนี่ยมันพาเราไปสู่ความพ้นทุกข์ที่แท้จริงไม่ได้นะคะ เพราะว่าการพ้นทุกข์ที่แท้จริงเนี่ยมันไม่ได้สำเร็จรูปด้วยการมีชีวิตอยู่เพื่อการเป็นผู้อ่อนแอและขอพรตลอดชีวิต อันเนี้ยคุณก็จะวนเวียนว่ายตายเกิดเป็นสาวกของเทพองค์นั้นๆ ต้องขอเกิดมาเป็นใต้ร่มเงาบารมีของเทพองค์นั้นๆ อยู่ตลอดเวลาอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็บางครั้งแล้วก็คำว่าเรื่องกรรมอะเรื่องกรรมอยู่อยู่อยู่ในอยู่ตรงไหนของความเชื่อตรงนี้นะคะ เรื่องกรรมนะคะ เรื่องกรรมที่คุณทำไว้เองแล้วคุณจะมาขอพรให้เทพมาดลบันดาลเพื่อช่วยคุณหลีกเลี่ยงจากกรรมที่คุณทำไว้เองอย่างเงี้ยนะคะอ่ะบางคนขอได้ก็เลยเชื่อไงว่าเทพช่วยได้ แต่บางคนขอไม่ได้อ่ะไปไปมาๆก็สะสมความเกลียดเทพไปเลยนะคะ เพราะว่าไม่ได้ดั่งใจ อ่ะตรงเนี้ยมันก็จะมีจุดอ่อนแอมากมายในในความเชื่อในระบบแบบนี้แต่ถ้าเกิดเป็นอ่าในหลักคำสอนของพระพระพุทธเจ้าอ่ะมันก็ต้องเชื่อก่อนนะคะเชื่อในคำสอนของพระพุทธเจ้าก่อนแต่เชื่อของพระพุทธเจ้าเนี่ยคือเชื่อแล้วไม่ได้ไม่ได้เชื่อแล้วขอนะคะไม่ได้เชื่อแล้วขอพรจากพระพุทธเจ้าแต่เชื่อแล้วปฏิบัติตามคำที่พระพุทธเจ้าสอนนั่นก็คืออ่าวิธีอ่าวิธีวิปัสสนากรรมฐานอย่างเงี้ยนะคะเพื่อนะคะลดอัตตาตัวตนละลดละอุปทานขันธ์ห้าอย่างเงี้ยความที่เชื่อมโยงทำให้อ่า ทำให้อะไรนะทำให้เรามีกิเลสกรรมวิบากวงจรเนี่ยนะคะมีกิเลสก็สร้างกรรมพอมีกรรมก็สร้างวิบากอะไรแบบเนี้ยนะคะมาทำให้เราทุกข์นะคะ เราจะมีสมาธินะคะจะมีสติที่จะ อยู่จุดๆเนี้ยในการปฏิบัติวิปัสสนาเนี่ยค่อนข้างยากนะคะเพราะว่ากรรมต่างๆนานามันมันถาโถมเข้ามาอยู่ตลอดเวลาความลำบากความที่ตัวกูลำบากเนี่ยจะให้กูมานั่ง <laughs> นั่ง ยุบหนอพองหนอหรืออะไรเงี้ยมันทำได้ยากเย็นเหลือเกินนะคะดังนั้นเนี่ยมันต้องเป็นผู้ที่มีเหตุปัจจัยมาจริงๆนะคะต้องเป็นผู้ที่มีเหตุปัจจัยมาจริงๆคำว่ามีเหตุปัจจัยเนี่ยก็ไม่ได้หมายไม่ได้หมายความว่าคุณจะมีชีวิตสบายนะ นะคะหลายๆคนก็ยังลำบากอยู่อย่างพี่มิ้นก็ปฏิบัติ ตอนที่ตัวเองลำบากนะคะไม่ใช่แบบว่าเกิดมาแบบนั่งกินนอนกินแล้วก็เอออยากพ้นทุกข์จังเลยอะไรเงี้ยไม่นะเราก็มีทุกข์เนี่ยแหละทุกข์เนี่ยแหละเป็นตัวที่นำพาให้เราเฮ้ยมันมีทางอื่นอีกไหมตอนแรกทุกข์ก็เลยอยากจะสร้างบุญพออยากจะสร้างบุญปุ๊บจะได้เอามาขอพรนะนึกว่าตัวเองมีบุญแล้วจะได้เอามาขอพรให้ตัวเองหายจากโรคภัยไข้เจ็บหรือหายจากภาวะความเดือดเนื้อร้อนใจเรื่องเงินเรื่องทองอ่ะตรงนั้นพอเราเรียนรู้แล้วว่าไม่ใช่อ่ะเรียนรู้แล้วว่าต่อให้เป็นเทพอริยบุคคลก็ไม่ได้ดลบันดาลอะไรให้เราได้ นะคะอ่ะบางครั้งท่านก็ช่วยได้บางครั้งท่านก็ช่วยไม่ได้จะจะใช้คำว่าไม่ได้ตลอดไปก็ไม่ได้จะใช้คำว่าได้ตลอดไปก็ไม่ได้เนี่ยคือทางสายกลางทางสายกลางคือแล้วแต่เหตุปัจจัยอ่ะพอเราเข้าใจตรงนี้มากขึ้นไม่โทษท่านละนะคะเข้าใจเรื่องกรรมมากขึ้นนะคะแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้รังเกียจการขอพรนะคะเพราะว่าคิดว่ามันเป็นเรื่องของการปลุกกำลังใจเป็นวัฒนธรรมเป็นอะไรเงี้ยแต่ว่าขอพรไปแล้วไม่ใช่แบบโหเชื่อจังเลยนะคะว่าเทพจะแบบอิทธิฤทธิ์ต่างๆนานานะคะแล้วก็เสกให้เราได้ดั่งใจรู้ในใจว่าแล้วแต่เหตุปัจจัยคือถ้าฉันมีบุญมาส่งผลอ่าณขณะนี้ไม่ว่าพลังงานต่างๆของเทพหรือของตัวฉันเองหรืออะไรต่างๆนานาเดี๋ยวมันรวมกันอะนะมันรวมกันแล้วเกิดเป็นความสำเร็จขึ้นมาเองอ่ะไอ้ก็เข้าใจตรงนี้เราก็ไม่ได้รังเกียจการขอพรไม่ได้เป็นไรเพราะว่าเอ่อเวลาลูกหลานมากราบไหว้ท่านหรือว่าเวลาที่พี่มิ้นจัดงานบวงสรวงหรืออะไรอ้าวก็ขอพรตามวัฒนธรรมที่ดีมันเป็นการปลุกกำลังใจอะนะคะแล้วมันก็กลาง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 ของคนที่ปฏิบัติแล้วเข้าใจเรื่องการขอพรแล้วก็กลางกลางของคนที่ไม่ได้ปฏิบัติและยังเข้าใจมีกำลังใจกับการขอพรอยู่เขาก็เออรู้สึกดีเขารู้สึกได้พรหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะเอ่ เราก็คืออยู่ทางสายกลางของสังคมที่เรายังอยู่เพราะอยู่ในสังคมแห่งความเชื่อนะคะแต่ว่าบางความเชื่อเนี่ยมันมีหลายระดับคนเราบางคนก็เชื่อมากเชื่อน้อยอ่ะใครที่อยากจะพัฒนา ไปสู่ขั้น ไปสู่ขั้นธรรมะไปสู่ขั้นจะปฏิบัติวิปัสสนาพึ่งพาตนเองพึ่งพาบุญสร้างบุญกุศลเพื่อออกจากภัยในวัฏสงสารอ่ะตรงเนี้ยนะคะก็ค่อยๆขยับค่อยๆอัปเกรดเรื่องความเชื่อนะคะตรงเนี้ยมันก็จะพัฒนาความเชื่อไปให้มันเขาเรียกว่าบูรณาการให้มันเข้ากันได้มากขึ้นนะนะคะคือไม่รังเกียจพึ่งพาอาศัยกันได้ระหว่างเรากับเทพนะคะเปิดโอกาสให้ท่านได้สร้างบุญกุศลร่วมกับเราเปิดโอกาสให้ท่านได้เออสร้างบุญท่านพยายามช่วยเราท่านก็ได้บุญหรือเราช่วยท่านกลับนะคะท่านขาดตกตรงไหนท่านมีโอกาสสร้างบุญได้น้อยอ่านเราถวายท่านกลับอะไรเงี้ยมันเป็นการเป็นสังคมแห่งกัลยาณมิตรระหว่างภพภูมิแค่นั้นเองนะคะเนี่ยตรงเนี้ย นะคะถ้าเราเข้าใจมันก็ไม่มีอะไรขัดแย้งกันนะคะไม่มีอะไรขัดแย้งกันดังนั้นเนี่ยนะคะเราก็ ค่อยๆนะคะค่อยๆปรับนะคะค่อยๆปรับความเข้าใจนะคะไปเรื่อยๆนะคะ ก็ต้องเรียนรู้เนาะสำหรับคนที่ยังแบบขอพรอยู่อย่างเงี้ยขอพรยังไงไม่ให้เกลียดเทพในภายหลังตรงเนี้ยเป็นการบ้านนะคะตรงเนี้ยเป็นการบ้านเราจึงจะต้องเข้าใจเรื่องเหตุปัจจัยเข้าใจเรื่องกรรมนะคะว่าเออเรามีกรรมไว้เออบางแล้วก็เข้าใจเรื่องการเจริญวิปัสสนานะเออเปรียบเทียบกับเขาหรือเปล่าอิจฉาหรือเปล่าทะเยอทะยานอยากหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันทำให้เรารุ่มร้อนแล้วมันทำให้เราหาที่โทษโทษท่านโทษท่านท่านลำเอียงอย่างเงี้ยอ่ะอย่างเงี้ยเราก็ต้องปรับที่ไหนปรับที่เราเองอ่ะอย่างเงี้ยนะคะเราก็ค่อยๆขัดเกลาไปเรื่อยๆนะคะส่วนเอ่อคนที่เออพอเข้าใจแล้วอย่างเงี้ยพอเข้าใจแล้วบางทีมันก็ทำใจได้นะคะแต่บางทีแบบช้ำใจไปมาแป๊บเดียวก็กลับมาโทษท่านอีกแล้วเนี่ยคือคำว่าปุถุชนนะคะแต่การเป็นปุถุชนนะคะเราก็ยอมรับในความเป็นปุถุชนอ่าเห็นแล้วว่าผลิตจิตปุถุชนผลิตความรู้สึกนี้ผลิตความคิดแบบนี้อ่ะก็รู้หนอรู้หนอในความคิดนั้นๆรู้หนอในความคิดที่มาจากจิตปุถุชนนะคะสักแต่รู้ไปเรื่อยๆเราก็ลดอุปทานไปเรื่อยๆลดตัวลดตนลดละอัตตาที่เข้าไปมีอุปทานกับความคิดความจำที่คิดขึ้นแล้วผุดขึ้นแล้วจำขึ้นแล้วดับไปแล้วนะคะแต่ยังคิดต่อปรุงต่อปรุงของเก่าให้เป็นของใหม่ตรงเนี้ยเป็นเรื่องของอ่าถ้ามีสติทันก็ไม่ปรุงต่อตัดทิ้งเลยเนี่ยวัฏฏะไม่เกาะไม่ไม่ไม่ยืดยาวต่ออ่าอย่างเงี้ยนะคะ ก็ฝึกกันไปฝึกกันนะคะฝึกด้วยกันนะคะพี่มินก็เป็นกัลยาณมิตรให้นะคะเท่าที่จะทำได้นะคะแล้วก็หรือแนะนำไปหาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ดีที่สุดนะคะไปวัดพระทันตะก็ได้ไปตานังเลนังก็ได้ไปวัดวิปัสสนาติขวนารามอยู่โคราชวังน้ำเขียวก็ได้นะคะไปหาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ดีที่สุดถ้าเกิดสนใจการปฏิบัติแบบนี้จริงๆค่ะขอฝากกันไว้ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ